อาอิ๋ง Youtube สวัสดีจ้า เหมือนเดิมเช่นเคยนะจ้ามื้อนี้มาพบมาพ้อพาพี่น้องมาเก็บผักหวานป่าจ้า มาคือเก่าละจ้า มาลิใบกะกับคุณแม่เทียนกับคุณแม่เพชรจ้ามื้อนี้ก็คือเก่า มาเก็บฮอดมื้อฮอดเว็นมาเก็บกันแล้วจ้า เก็บไปหลายรอบแล้วล่ะ มื้อนั้นเราก็เก็บไปหลวงปู่สมศรี แล้วก็ถ้ำผาแดงหลวงปู่สมศรีอยู่ วัดเวฬุวรารามเนาะ
อ่า
อ่า เมืองเลย
บ้านผาน้อย
จังหวัดเลยพู้นน่ะ
บ้านผาน้อย
บ้านบ้านผาน้อยตำบลกกจานแม่นบ่
อ่า
เหล่ากกจานนะ
อืม
ผักหวานป่าได้ไปกินไปทานฮอดไอ้ถ้ำผาแดงภูผาแดงหลวงปู่ลี หลวงปู่ลีของเฮานั่นแหละจ้า
พระอาจารย์ท่าน
เอ่อ ปัจจุบันนี้ก็พระอาจารย์ท่านเป็นเจ้าอาวาสจ้า ได้ไป ได้ไปกินไปทาน เหลือถ้ำสหายจ้ารอบรุ่นเฮาสิเก็บไปถ้ำสหาย ไอ้รอบนี้เราจะเก็บไปหนองบัวบานก่อนจ้า วัดป่านิโคธาราม วัดเก่าแก่ของหลวงปู่อ่อนเนาะ
อ่า
หลวงปู่อ่อนญาณสิริ โอ้ ค่ะ มาเด้อ มาเอาบุญนำกัน มาเก็บผักหวานซอยกันเด้อจ้าก็คงสิได้กินมูลไส้เดือนนี่แหละเป็นที่หล่อเลี้ยง ต้นผักหวานป่ามีต้นใหญ่ๆ เก็บไปเรื่อยๆกันจ้ามื้อนี้เฮา เพราะว่ามันหลายเด้ในป่าเนี่ย อ่า นอกจาก เพราะว่า แต่ก่อนน่ะไฟป่ามากะ ก็สิเฮ็ดให้ผักหวานป่าเขาไอ้
ยอดใหญ่กว่ากัน
เออ
ยอดสมบูรณ์กว่ากันไฟป่ามานั่น
เออ ถ้าไฟป่ามาแล้วแต่บุญแต่กรรม เพราะว่า ต้นต้นใดรอดก็รอดจากไฟ
อืมคันเราออกไปมันบ่ตาย
แต่ว่าตอนนี้ ตอนนี้น่ะบ่มีไฟป่าแล้วจ้า
ถ้ามันโป่งขึ้นมานี่มันสิยอดหวานยอดกรอบ
เออ แล้วก็สิยอดหวานเนาะ สิบเจ็ดใช่ไหม
จ้า
เออ มื้อนี้วันที่สิบเจ็ดมีนาคมเด้อจ้า
เจ็ดมีนา
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่จ้า นี่นน่ะผักหวานป่าเฮาพู้นน่ะ มีแต่ยอดใหญ่ๆงามๆโอ้ย สุดยอดเลยนี่ สิแกงหม้อรุ่นใดหั้นนะ สี่สิบก็ยังน้อยหั้นเดะนี่ เดี๋ยวมื้อรุ่นสิมาเก็บไปผัดใส่ไข่ มีแต่แกงแต่แกงเราก็เปลี่ยนเป็นนึ่ง เปลี่ยนเป็น ผัดใส่ไข่นำมื้อนี้จ้าเบิ่งเด้อ พู้นน่ะอีกต้นหนึ่งบักใหญ่บักยาวบักสูงเด้อจ้า
ไม่ยากจ้ะ
เพราะว่าเก็บไปแล้วเด้ เออแม่เทียนเอิ้น แม่ อันนี้ก็แม่เพชรเก็บนำกันเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะ <laughs> เบิ่งแม่เถียนดูจ้า
เรียน
ปีนเก็บผักหวานว่าแม่นสาวส่ำน้อย
เรียน สูงสูง
<laughs> ป๊าดยอดใหญ่ๆอยู่เทิงๆพู้นน่ะ
เออเดี๋ยวสิเขียนอย่าง
หกสิบหกปีเด้อจ้าแต่ว่ายังเจ๋งอยู่จ้ายังเจ๋งยังแจ๋วค่ะ
บ่เชียงบ่เสียวดอกไข่ซุมื้อ เก็บผักหวานจนเป็นไข้
<laughs> คอยได้เฮ็ดบุญจ้าใจสู้อย่างเดียวจ้าบ่อิดบ่เมื่อยบ่ล้าจ้า พู้นน่ะป๊าดยอดใหญ่ๆเทิงๆพู้นน่ะแหม พู้นน่ะยอดใหญ่ ว้าวพู้นน่ะ เดี๋ยว เอาเลย อึ๊บ นี่ ใหญ่มาก คุณแม่เทียนใจป้ำค่ะเด็ดเลยค่ะ เด็ดลงมาเป็นยอดๆช่อๆเลยพู้นน่ะ เดี๋ยวก็แตกใหม่คือเก่าค่ะ เก็บเอา ป๊าด
คุณแม่ว่าแกงใส่ขนาดว่านี่กิน
ป๊า ดพู้นน่ะ พู้นน่ะ
ไม่ต้องเอาดอกอื่นมาให้ไปเก็บมาต้นผลอ้อมหลังต้น
นั่นน่ะเออไว้ถ้าเก็บใส่จ้ะ
แล้วเก็บแกงใส่จังหันค่ะ
ไว้ถ้าเก็บใส่แกงใส่จั่งหันเนาะ
อืม
อืม
ขนาดออกมา
เออได้หลายแล้ว ได้หลายแล้วพอแล้วเอาไว้ถ้าไปวัดอื่นหั้นนี่
อืมแกงใส่จังหันอีกแล้วก็ไปวัดอื่นนำ
อ้าว แม่
สามสหายมั่งอาจารย์ประเทืองมั่ง
น
ธรรมาประดิษฐ์มั่ง โอ้ยจอย นี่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 
ฮะ ไส
ผักหวาน
ว้าวติ
เนี่ยเห็นบ่
โอ้ยอันนี้ก็แม่นมึงเด้อจ้านี่
มันแตกออกมาเนี่ยดึงเทียมออก
โอ้มันแตกออกตัวนี่ดึงเครือออกตัวนี่
เออมันแตกออก นี่แหละหากมันแตกออกมา
เอาๆๆๆนี่ๆๆแม่นบ่
เพิ่นให้เราเอาสับสับ
เนี่ยเออ เนี่ยรากมันแตกออกมาเดะนี่มันสิเป็นอีกต้นลำต้น
ต้นผักหวานน่ะต้นผักหวาน
อันนี้ก็คือต้นผักหวานตัวเนี้ย ให้แม่เทียนซาว
เชือก
อันนี้ยอดได้นั่น
ดึงเชือก
แม่น โอ้เบิ่งดูค่ะ
เชือกมันเชือกเออมันแตกค่ะดึงเชือกออก
มันแตกรากออกมา
ดึงเชือกออกเขาบ่ได้เอามีดมา
เออบ่ได้เอามีดมานำ ดึงเครือแตกรากบ่ดูพู้นน่ะ
เบิ่งดูค่ะ ยอดผักหวานใหญ่
ม่วนหลายคุณแม่เถียนเรื่องเก็บเห็ดกับผักหวานนี่จ้า
เบิดมือเบิดเว้นก็ได้ เฮ็ดละโงกแห้งคัก
<laughs> เห็ดระโงกแฮ่งคักว่าติ
บ่ได้กินข้าวกินน้ำก็ได้
<laughs> ม่วนหลาย <laughs> ช่วงเฮ็ดละโงกอีกเนาะโอ้ยเก็บไปทานวัดนั้นวัดนี้อีกเนาะ
อ่า อ่าดอกบักใหญ่
เอ้ยสองฤดูกาลค่ะ ช่วงเห็ด
เดี๋ยวก็เห็ดเผาะเห็ดผึ้งเห็ด
เออ
อิหยังมีเบิดทุกอย่าง
อุดมสมบูรณ์คัก
ทุกเห็ด ละโงกเห็ดผึ้ง
แผ่นดินหอมเด้นี่แผ่นดินหอมแผ่นดินทองเด้นี่
อืม
มันหอมหอม เห็ดก็หอมผักหวานก็แซ่บผักหวานก็หอมหวาน
เถือ ถือเอากระตาไปพอแล้วล่ะ
พอแล้วหันนี่พอแล้วจ้า เอาไปรวบรวมไว้อันนี้เฮามาเบิ่งนำกันโลดจ้าพี่น้องว่าเฮาเก็บผักหวานป่าได้หลายปานใดเนาะจ้า
แล้ว
เบิ่งดูผลสะอ่อนบ่จ้า ผักหวานป่าอีหลีอีหลอเกิดจากธรรมชาติเพราะว่าเฮาสิเอาไปวัดป่านิโคธารามหนองบัวบานจ้าเป็นงานบุรพาจารย์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นที่จัดทุกปีจ้าก็เลย ได้เก็บผักหวานป่าไปให้เพิ่นแกงใส่จังหันพระเป็นสองร้อย องค์จ้ามื้ออื่นเพิ่นสิมาในงาน นี่อันนี้ที่ยอดอ่อนจักหน่อย ยอดอ่อน อันนี้สิแก่จักหน่อย นี่ เพราะว่าเฮาจงเฮาจงไว้ใส่งาน ไอ้งานบุรพาจารย์ก็เลย ก็เลยมียอดแก่จักหน่อยค่ะปกติเฮาสิเก็บเอาแต่ยอดรุ่นอ่อนๆรุ่นกำลังใสๆตามนี้จ้ะ ผักหวานโคก ที่วัดป่าหนองกุ่มบุรพารามนี่แซ่บหอมหวานจ้ามันเป็นโคกเก่า โคกเก่านาเก่าของพ่อของอาอิงเองนี่แหละจ้า เพราะว่าเฮาได้ถวายที่ให้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระอาจารย์สมบัติมาจ้ะอเวส พระอาจารย์สมบัติอเวสโกจ้ะเดี๋ยวนี้ก็เป็นวัดแล้วจ้ะแต่ก่อนเป็นนา ค่ะสะอ่อนน้ำบ่จ้ะพี่น้อง ผักหวานปลาย แกงก็แซ่บนึ่งก็ได้ผัดใส่ไข่ก็ดี หลายจ้ะมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งผักหวานป่าสะอ่อนแห้งจ้าใส่เข่งที่เฮาล้างจานเข่งถ้วยเลยพุ่นนะจ้า เอาบุญนำกันเด้อจ้ามื้อนี้จ้า เสี่ยวไปวัดป่านิโคธาราม อ่าวัดเก่าแก่ของหลวงปู่ปู่อ่อนญาณสิรินะคะ อ่าจะเป็นงานบูรพาจารย์ค่ะตอนเย็นนี้ก็จะมีไหว้พระสวดมนต์นะคะแล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็จะเป็นจังหันตอนเช้าค่ะเนี่ยค่ะค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วจ้าให้เป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อใจจ้ะ อ่าค่ะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพาพี่น้องมาเก็บผักหวานป่าแล้วก็มาสะออนผักหวานป่านำกันเนาะจ้ามันแบบธรรมชาติอีหลีจ้ามันหอมหวานอีหลีเด้อแซ่บนัวอีหลีจ้าผักหวานป่าโคกของ บ้านอาอิงเด้อจ้าค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า ลาไปก่อนจ้าคลิปนี้จ้าเดี๋ยวพ้อกันใหม่นะจ้าสวัสดีจ้า
อ่าอัน
ไข่ใส่ไข่มดแดงก็แซ่บจ้ะ แกงแต่ผักหวานล้าๆก็แซ่บโอ้ย
แต่ต้องทำอาทิตย์เฮ็ดอยู่ใส่
ข่าตะไคร้ ผักอีตู่แซ่บหอม
ตะไคร้บ่ใส่ก็ได้
อืม
ใส่แต่อันหอมหอม